สวัสดีครับผมฟองจากช่อง FONG STUDIO ONE นะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการติดตั้งบลูทูธกับหมวกกันน็อกนะครับผม บลูทูธของ ยี่ห้อ Gearelec นะครับผมที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาติดตั้งกับหมวกกันน็อกอันล่าสุดนะครับที่ผมได้ น่าจะลงคลิปเหมือนกันนะครับลงคลิปรีวิวเจ้าหมวก ใบนี้นะครับลงช่องอยู่เนาะก็นั่นแหละครับผมก็จะมาติดตั้งกับหมวกใบนี้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีวิธีการติดตั้งยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับซึ่งมันก็ไม่ยากเนาะเพราะว่าผมเคย ทำคลิปลง เกี่ยวกับการติดตั้งบลูทูธ ยี่ห้อนี้ลงช่องไปแล้วนะครับผม ก็นี่นะครับอุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีตามนี้ มีบลูทูธมีอะไร นะครับผม ก็อันดับแรกนะผมผมก็จะทำการ พลิกตัวนี้มานะผมแล้วก็ จะทำการถอด นวมนะครับออกนะครับผมเพื่อที่จะทำการ ติดตั้งบลูทูธเนาะ นี่นั้นเพื่อน ให้เราทำการถอดนวม ออกนะผม มันก็จะถอดนวมได้เนาะไอตัวที่มันรองรับ การติดตั้งบลูทูธเนาะผม นี่นะฮะ นี่เราก็ดึง นวมออกแล้วก็ดึงตัวนี้ออก อืม โอเคนะผม วางไว้ก่อนนี่นะ เราจะถอดออกทั้งสองข้างเลยนะผม นี่ นี่ครับผม เรียบร้อยนะ ตัวนี้ก็น่าจะถอดเหมือนกันนะครับผมนี่ ถอดหมดนะ ตัวนี้ถอดง่ายดึงออกมาเลย แค่นี้เองนะผม ก็จะเหลือแค่ตัวนี้นะครับผม ซึ่งเราก็จะทำการติด ติดตั้งเลยนะผมก็ให้เพื่อนๆนำอุปกรณ์ออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับผม นี่นะมี หกเหลี่ยมเบอร์ตัวนี้น่าจะเป็น สองจุดห้า นะครับไม่ก็สามนะครับ แล้วก็มีตีนตุ๊กแกมีน็อตนะครับตามนี้เลย ผมจะทำการ ติดตั้งเจ้าตัวชุดลำโพงเข้าไปก่อนนะครับผมนี่นะชุดลำโพงมันจะมีข้างหนึ่งที่สั้นแล้วก็ข้างหนึ่งที่ยาวนะครับผมไอ้ข้างที่สั้นผมคิดว่าน่าจะไปอยู่ ฝั่งขวาไหม เพราะว่าเราจะใช้ฝั่งขวาในการใช้งานเนาะน่าจะอยู่ฝั่งขวานะผม นี่เราติดอย่างนี้ ติดอย่างนี้ นี่ฮะตัวนี้น่าจะอยู่ฝั่งขวา นี่อย่างนี้ อย่างนี้แหละ อืม นี่ก็นี่ โอเคนะครับผม ประมาณนี้ ก็ ขั้นตอนแรก เราหลังจากที่เราถอดนวมอะไรแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆเราก็เอาตีนตุ๊กแกที่เขาแถมมาให้นะครับตัวนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกข้างหลังจะเป็นกาวนะ เอา แกะกาวออกนะผมแกะแผ่นเอ่อที่มันติด ติดไว้เนี่ยเพื่อให้มันเห็นหน้า หน้ากาวเนาะ นี่นะฮะ แกะออกมานี่ นี่แล้วเราก็ไปแปะ เอาไปแปะข้างใน ตัวชุดรูตรงนี้ครับเพื่อที่เราจะได้ใส่ลำโพงเข้าไปได้นะผม เอาไปแปะเลยนะผมนี่ โอเคประมาณนี้ แปะไปละแล้วก็อีก อีกหนึ่งข้างนะผม ติดตั้งไม่ยากนะเพื่อนๆนะสำหรับ เพื่อนคนไหนที่อยากจะซื้อบลูทูธมาติดหมวกนะผมก่อนอื่น เราก็ต้องไปซื้อหมวกที่มันรองรับการติดตั้งบลูทูธมาก่อนนะผมแล้วก็ ติดตั้งตัวนี้เข้าไปนะแผ่น เอ้ตัวเนี้ย แผ่นตัวนี้นะครับ ง่ายๆง่ายๆไม่ยากนะครับผม ฝั่งโน้นฝั่งซ้ายใช่ไหม ขวาขวาฝั่งนี้ ฝั่งขวาจะอยู่ฝั่งนี้นะผม แล้วก็ ติดไปเลย นี่นะฮะ ตีนตุ๊กแกมันจะติดกับตัวนี้นะที่เรา ติดเข้าไปนะผมนี่ประมาณนี้นี่นะ ติดเข้าไปแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะเพื่อนนะนี่นะ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันครับ พลิกหมวกพลิกด้านก่อน นี่นะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนกันแล้วก็ติดเข้าไป เพื่อนๆก็ต้องวางตำแหน่งดีๆนะ แล้วก็เผื่อเราจะเก็บทรงเก็บสายนะครับ อะไรด้วยนะผมนี่นะ อย่างตัวนี้ผมก็จะทำการ เอาตัวตีนตุ๊กแกนะผม เขาเรียกตัวอะไรนี่ตัวเนี้ย นี่นะ เก็บ สายนะครับติดแบบนี้เลยนะเพื่อนนะ นี่นะซ่อนไว้ ซ่อนไว้ตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้ก็ได้ นี่นะ เพื่อที่เราจะได้เอา cable tie cable tie รัดได้นะ นี่นะ เราก็จะ รัดไป รัดเราก็จะรัดไปเลยนะผม ซึ่งแต่เราก็ต้องมาดูด้วยว่าครับว่า เเราจะ เก็บสายพวกนี้ไว้ยังไงด้วยนะผม นี่ ฝั่งนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยว ส่วนฝั่งนี้ก็เช่นกันนะผม แต่ฝั่งนี้เราจะต้องติดตัวนี้ไปด้วยนะ เอา หกเหลี่ยมขันน็อต ตัวนี้ออกนะครับผม ชุดน็อตเขาจะมี ติดกับตัวนี้มานะครับ ติดกับตัวนี้มา แล้วก็มีแถมให้อีกหนึ่งชุดนะครับผมสีขาว ก็ สะดวกก็ดีนะครับผมขอแถมมาให้นะ นี่ฮะ ตัวนี้จะจะติดข้างในนะเพื่อนนะนี่นะมันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยฝั่งเนี้ย เนี่ย ให้เพื่อนๆเอาวางตรงข้างๆตรงนี้นะครับบลูทูธก็จะอยู่ประมาณแนวเนี้ย นอกฝั่งนี้ก็ติดกับหมวกนะผมนี่ก็ ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันมันองศามันได้ไหมนะครับผม นี่นะ มันจับดีไหมนะครับมันจับ หมวกได้โอเคหรือเปล่านะผมนี่เพื่อนๆให้เพื่อนๆ ดูนะครับตรงนี้ ถ้ามันมันจับหมวกได้โอเคก็ติด ติดได้เลยนะ ตัวนี้ก็โอเคนะ โอเคนะเพื่อนๆก็หลังจากที่ติดตั้งตัวนี้ไปแล้วนะครับนี่นะ ก็ หาทางติดตั้งค่อนข้างที่จะ ยากนะเพราะว่ามันต้องเนี่ย ต้องดูนะครับมานี่ สรุปใส่ไปแล้วนะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้ มันจะอยู่ฝั่งขวามือนะเพื่อนๆนะนี่นะถ้าดูจากหมวก จะอยู่ตำแหน่งนี้จะได้กดสะดวก ที่แรกผมย้ายมาประมาณนี้ผมว่ามันไกลไป มันต้องอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับผมนี่ช่วงนี้โอเคนะครับผม เสร็จละผมก็ลองใส่นวมแล้วแหละใส่อะไรก็นวมใส่ได้นะครับผม ก็หลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆมันจะต้องติดตั้งไมค์ก่อนนะ ผม ไม่รู้ว่าไมค์เนี่ยผมจะเอาเป็น ไมค์อ่อนหรือว่าไมค์ ไมค์อ่อนหรือว่าไมค์แข็งนะผม แต่ไมค์แข็งน่าจะก็น่าจะดีอยู่นะ นี่นะมันจะมีไมค์สองแบบนะเพื่อนไมค์อันนี้ไมค์แข็ง แล้วก็ไมค์อ่อนนะครับที่เขาแถมมานี่ ที่เขามีมาให้ แต่ผมน่าจะเอาไมค์แข็งนะครับผม เพราะว่ามันปรับได้เนาะ ไมค์แข็งก็ประมาณนี้ ต้องลอง ใส่ ใส่ดูนะครับว่ามันอันนี้ไหมติดอันนั้นไหม เอาประมาณนี้ก็ได้มั้ง แกะกาวออก นี่ มันจะเป็นตีนตุ๊กแกนั้นเพื่อนนะแกะกาวออกแล้วก็ลอง ลองวางตำแหน่งที่มันจะอันนี้นะครับผม น่าจะอยู่ประมาณนี้กลางหมวกประมาณนี้แหละ อยู่ตรงนี้นะครับผม ติด ไป นี่แหละประมาณนี้ นี่นะกลางหมวกพอดี เสร็จแล้วขั้นตอนนี้เราก็จะมาเสียบแจ็คนะ จะมีแจ็คให้ครับแบบนี้นั่นเพื่อนนะแจ็คอันเล็ก แจ็คไมค์นะครับเสียบไปนี่นะ พอเสร็จขั้นตอนเนี้ยมันก็จะเป็นขั้นตอนการเก็บสายแล้วนะครับผม ก็เพื่อนๆก็ต้องเก็บสายให้มันค่อนข้างที่จะ เนียบๆหน่อยนะเพราะว่า เดี๋ยวใส่ เขาเรียกอะไรใส่ ตัวนี้เข้าไปแล้วมันก็จะ ไม่ได้เกะกะมากมายเท่าไหร่ หมวกผมก็ จะประมาณนี้ ผมจะติดตัว อันนี้ไป ตรงนวมมันมีอะไรกันหัวไหม กันหัวอยู่ก็ได้ ติดตรงขอบ หนึ่งจุด ติดตั้งแล้วก็จัดตำแหน่งสาย ให้เพื่อนๆ ตรงไหนที่มันมันโอเคนะครับก็ก็ตามนั้นแหละ ลองจัดดูนะครับผมส่วนผมก็เดี๋ยว ลองจัดก่อนนะครับผม เป็นประมาณนี้ โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ผมได้ทำการ ติดตั้งบลูทูธนะครับ ติดตั้งชุดลำโพงเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะตัวลำโพงก็จะอยู่แบบนี้เลย แล้วก็สายผมก็เก็บอย่างนี้นะครับแต่ยังไม่ได้ลองใส่นะว่ามันจะติดอะไรยังไงมาหรือเปล่านะครับผม นี่เราก็เดินสายเก็บสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมนี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เสียบ กับตัวบลูทูธนะครับผมเราก็ปล่อยสายไว้ นี่แล้วนี่เราก็ล็อก cable tie ไว้นะครับผมตัวนี้จะเป็นไมค์นะครับต่อไมค์แจ็คต่อไมค์อย่างนี้ตัวนี้เราไม่ไม่น่าจะได้เก็บเราก็ปล่อยปล่อยไว้ยัดยัดยัดไว้ก็ได้ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองทำการ ใส่ ตัวนวมดูนะครับว่ามันมันจะติดอะไรหรือเปล่าเนาะ ก็ ขั้นตอนการติดตั้งก็จะมีประมาณเท่านี้นะเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวลอง ใส่นวมดูนะครับว่ามันมันติดอะไรไหมนะครับผม ถ้าไม่ติดก็ถือว่าใช้ได้นะผม เดี๋ยวผมต้องใส่นวมมันใหญ่ก่อน นี่นะนวมมันใหญ่ ถ้านวมอันใหญ่ไม่ติดก็ไม่น่าจะมีปัญหา นี่นะ เราก็เปิดตัวนี้ใส่ การติดตั้งไม่ยากนะเพื่อนๆนะ นี่ ยัดเข้าไปเลย นี่นะ ถ้าพอเราใส่นวมลงไปแล้วมันก็จะ มันก็จะบังแล้วนะมันก็จะไม่มี เนี่ยอย่างตัวนี้เห็นไหมมันก็จะเนียนละ เริ่มเนียนละ แล้วก็เอาตัว ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ใส่ แค่เรารู้ตำแหน่งตัวล็อกสายนะครับว่ามันไม่ไม่ให้มันโดน ไม่ให้มันโดนกับตัวที่เรา นี่ไว้ ร้อย นี่ก็ใส่ตรงนี้ โอเค ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ใส่ออกมาข้างนอก เรียบร้อยนะผม น่าจะไม่มีปัญหานะเพราะว่ามันมันใส่ได้เนาะ ใส่ได้เรียบร้อยดี ก็เสร็จแล้วนะผมนี่ มันก็จะเนียนๆเลยนะเพื่อนๆจะมีแค่ตัวนี้ สายตัวนี้โผล่มานะครับให้เราเสียบกับบลูทูธได้นะ ผมก็จะเอาบลูทูธนะครับตัวนี้นะ ใส่เข้าไปตรงนี้ นี่นะ แค่นี้เองนี่นี่นี่นะบลูทูธเรา แล้วก็หันด้านให้ถูกนะมันก็จะอยู่หน้านี้แหละถูกละ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย โอเค ก็แค่นี้เองนะเพื่อนนะ นี่นะ เสร็จแล้วนะผมการติดตั้งบลูทูธ แล้วก็เอานี้ออกมาเชื่อม ร้อยเทสระบบเปิด เครื่องได้เลย นี่นะ บลูทูธก็จะเป็น GX2 นะผมนี่นะ เป็นบลูทูธ GX2 อันแรก โอเคนะครับตอนนี้บลูทูธเชื่อมต่อแล้วเดี๋ยวผมเปิดเพลง เดี๋ยวผมจะเอาไมค์ไปจ่อ ตัวข้างในบลูทูธนะครับผมเพื่อนๆจะได้ยินเสียงกัน ชัดเจน นี่นะ โอเค นี่ฮะ นี่นะผม เราจะได้ยินเสียงกันชัดเจนนะเพื่อนนะ นี่นะครับ นี่นะ นี่นะเพื่อนนะ ตัวบลูทูธที่อยู่ตรงนี้ นี่นะ โอเคเลย เดี๋ยวเราเปลี่ยนเพลง
Every time I try to fit in, it ends up in misery. Yeah.
เป็นยังไงบ้างครับ
Doesn't fit me.
But I can't get away so easy. I was born a misfit, don't go with the cool kids.
โอเค
It's all overrated. No, I never
ผมว่ามันก็ดังอยู่นะ
I was born
แต่ถ้ายิ่งเราใส่หมวกไปแล้วมันก็น่าจะโอเคอยู่นะครับผม โอเคนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็เอ่อเดี๋ยวผมจะลองโหมดอินเตอร์คอมอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อ มั่นใจนะครับว่ามันใช้ได้นะครับผม ก็ ผมขออนุญาตทำการ เอาหมวกอีกใบมานะครับ เพื่อ เปิดอินเตอร์คอมนะครับผม ผมกดเปิดนะบลูทูธ นี่ ตอนนี้มันเชื่อมอินเตอร์คอมเข้าหากันแล้วนะครับผมนี่นะครับผม นี่มันจะกระพริบอย่างนี้นะ นี่จะอันนี้จะกระพริบช้าๆนะครับผมแต่ตัวนี้ก็จะกระพริบถี่หน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมลองพูดในหมวกตัวนี้ เออเดี๋ยวผมจะพูด เดี๋ยวผมจะพูดในหมวกตัวนี้ดีกว่า แล้วให้เพื่อนๆนะครับฟัง ของลำโพงของตัวนี้นะ ผมขออนุญาตใส่หมวกตัวนี้ก่อนนะครับผม อันนี้ผมใส่หมวกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเอาไมค์ไปจ่อกับลำโพงตัวนู้นนะครับว่ามันจะได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับผม ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล test one two three four five ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test one two three four five
นี่เป็นการทดสอบเสียงจากอินเตอร์คอมนะครับผม ฮัลโหล ฮัลโหล test one two three four five test one two three four five อินเตอร์คอม อินเตอร์คอม นี่เป็นการทดสอบเสียงจาก ไมค์อินเตอร์คอมบลูทูธติดหมวกกันน็อค GX สอง นะครับผม test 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 one two three อันนี้ผมเป่าลมอยู่นะครับผม ไม่ทราบว่าเพื่อนๆได้ยินชัดเจนหรือเปล่านะครับผม one two three one two three four five six seven eight nine ten test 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 one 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 test one one one
โอเคนะครับเพื่อนๆก็ ได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับผมเขาน่าจะได้ยินเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองใส่หมวกของผมนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆฟังจากบลูทูธตัวนี้ไอ้ลำโพงตัวข้างในหมวก ตัวที่เพิ่งติดไปนะครับว่ามันจะได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับผม ขออนุญาตวางไว้อย่างนี้นะเพื่อนๆนะนี่ แล้วผมก็จะใส่หมวกของผมนะครับ เดี๋ยวเรามา ฟังเสียงจากอินเตอร์คอมนะครับ จากลำโพงของตัวที่เพิ่งติดตั้งไปนะครับว่ามันได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับผม
ฮัลโหล ฮัลโหล test one two three four five ฮัลโหล ฮัลโหล นี่เป็นการทดสอบเสียงจากไมค์อินเตอร์คอมบลูทูธติดหมวก Shark นะครับผม ฮัลโหล one two three four five ให้ผมลองเป่าลมดูนะครับ Test one two three four five test one test one one two three four five นี่เป็นการทดสอบเสียงจาก อินเตอร์คอมนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอาไมค์วางไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก่อน แล้วผมก็จะ เอ่อทำการ ถอยออกไปไกลๆนะครับ แล้วลองพูดนะ เพราะว่าตัวนี้มันจับสัญญาณอินเตอร์คอมได้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับผม ฮัลโหล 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 test one two three four five นี่เป็นการทดสอบเสียงจาก ไมโครโฟน ติดหมวกกันน็อกนะครับ รุ่น Shark นะครับผม ฮัลโหล test one two three four five อันนี้ผมก็อยู่ไกล ประมาณหนึ่งนะครับผม ผมก็อยู่ห่างจาก หมวก อีกไปประมาณหนึ่งเลยนะครับผม ฮัลโหล ฮัลโหล test one two three four five นี่เป็นการทดสอบเสียงจากไมโครโฟนติดหมวกกันน็อก บลูทูธรุ่น Shark นะครับผม น่าจะได้ยินเสียงชัดเจนนะเพื่อนๆนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม
เพื่อนๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ สำหรับเจ้าบลูทูธติดหมวกรุ่นนี้นะครับผม ผมคิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะ ก็เรียบร้อยนะครับผม ก็เป็นการ เสร็จสิ้นขั้นตอนการทดสอบนะครับผม นี่ก็ ติดตั้งแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ไมโครโฟนก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับ ไมโครโฟน นี่ไมโครโฟนเป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะมี บลูทูธนี่นะฮะ โอเคนะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่นะ โอเคนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากติดตั้งบลูทูธนะครับ ก็ สามารถที่จะเข้ามารับชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับผม ก็สำหรับบลูทูธตัว จี เอ็กซ์ สอง นะครับผม ก็มาติดกับหมวก Rider อาร์ เอ็กซ์ วัน นะครับผม ไม่ใช่ อาร์ วัน เอ็กซ์ นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับข้อมูลหรือว่าประโยชน์จากคลิปนี้อยู่ไม่มากก็น้อยนะครับผม สำหรับการติดตั้ง บลูทูธติดหมวกกันน็อกนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็ลากันไปก่อนครับ